เต็นหัวดำ
ใช่ใช่หัวดำ
กระเต็นหัวดำ
คอขาว
ได้กระเต็นหัวดำครับ
เต็นหัวดำครับ
นี่ฮะตัวที่อยู่ต้นฉำฉา
ต้นฉำฉาฮะ
ตรงช่องว่างระหว่างกิ่งใช่ไหมครับ
เดี๋ยวนะ ที่กิ่งมันเอียงนี่นะเห็นกิ่งมันเอียงมาอย่างนี้ฮะ
ครับ
แล้วขึ้นจากกิ่งเอียงขึ้นไปนิดนึงอ่ะมันก็จะเห็นไอ้ตัวจุดดำๆนั่นอ่ะ
ครับ
ช่วงบะเซิงเลยเก็บ ต้าไปรักษาอาเก็บเลยอาเก็บอุปกรณ์
ต้นฉำฉา กิ่งเอียงผมเห็น
โอเคมาดูเลยครับกระเต็นหัวดำ
เปิดให้ดู
ตัวนี้ลูกตัวนี้
ตัวนี้
หมายเลขเท่าไหร่
ผมดูจากกล้องมันไกลมากผมขอดูในกล้อง
143นี่
ดูได้เลย
นกกระเต็นหัวดำ
คอขาว
นกกระเต็นหัวดำ
ปากแดง
ตัวไหนอ่ะ
เนี่ยปากดำ
หัวมันจะเป็นหัวดำ
ปากแดงสดปากแดงสด
ใช่ไหม
แดงสดจริงป่ะ
หัวแคบดำ
นี่คาดขาวคาดขาวใช่
คาดขาวด้วยเอ้า เล่ง
หน้าอกสีน้ำตาล โอ้ได้ชนิดใหม่แล้วคุณได้
ท้องเหลือง
มีเหลืองด้วย
เหลืองน้ำตาล
มันอาจจะสะท้อนในที่ร่มลูก
ท้องเหลืองนะ
เหลืองหรือน้ำตาลครับดูดีๆนะ
ท้องน่าจะขาวนะ
ส้ม
ออกน้ำตาลส้มๆนะฮะ
ใช่
ปากแดง
คอไม่เห็น
ปากแดงหัวดำ
คอขาว
ไม่เห็น
คอไม่เห็น
คอตรงไหนอ่ะ
คอไม่เห็นเอาออกแล้วเอาเริ่มเห็นแล้ว
ลายคอสีขาว
คอขาว
คอขาว
แค่เป็นดำเลยนะแสดงว่าโอเคงั้นไอเดนถูกแล้ว
อันนี้ทำไมปากแดงคอขาว
ไม่ใช่ไงแล้วหัวมันจะแค่แคบดำเลยไง
ดำค่ะแล้วก็ตัว
ดำไหม
ดำ
ตัวก็จะประมาณน้ำตาลใช่ไหมเอ่ยใช่ไหมลูก
หน่อย
ไหนดูลูกจริงๆ
ไม่ใช่ Kingfisher เอ้ยไม่ใช่ไอ้นั่นเนาะไม่ใช่ white throat เนาะ
ไม่ใช่
นี่
white throat นี่มัน
ตัวนี้ใกล้เคียง
แต่ตัวเนี้ย
ตัวนี้ใกล้เคียงสุดนี่นะหันหนังสือมาให้ครูดูหน่อยครับ
นี่ white throat นี่มันจะโอเค
นี่ครับกระเต็นหัวดำครับมาแล้ว
ปากเขาจะชัดเจนมาก
ใช่ หัว
ตัวนี้หาดูยาก
นะเดี๋ยวกันนะ
หัวใกล้เคียงครับหัวก็หัวเนี่ยมันก็จะเด่นเนี่ย หัวมันดำไงอย่างอื่นมันไม่ดำ
ใส่หมวกใส่หมวกแคบดำเลย
เนี่ยครับที่เด่นๆคือหัวกับคอเนี่ย
มันต่อด้วยสีขาวไง
ครับ
ใช่ไหมอันนี้มันเหลืองใช่ไหม
เหลืองหัวมันก็ไม่ได้ดำ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยหน้าอกมันสี ส้มสีส้ม
ใช่ใช่จะไล่
แล้วก็หางดอกยาวนิด
หมดแล้วกับพอแล้วกับเอาอ่ะ
หางสี
อุ้ยไปยังไม่ไป
ยังไม่ไปขอดูอีกรอบนึงนะครับ
แป๊บนึงนะ
ใช่ครับใช่เลยใช่เลยใช่เลยคอขาว
ขอดูหน่อย คอขาว
เอาอันนี้แอน
ไม่ใช่ปลายไม้นั่นน่ะปลายต้นไม้น่ะ
ไปเลยครับประงกหัวด้วย นะ คอขาวคอขาวคอขาวนะ
น่าจะใช้ทะเลหน่อยไหม
เออหัว
เป่า
เป่าวีแล้วโอ้ยแอนนั่นแหละ
แอนแต่ไม่รู้แอนอะไร
แอนครับแอน
น้ำเอาที่อานะลูกน้ำกินน้ำกลัว
ติดคอ
เอ้ยกระเต็นตัวนี้สวยไม่ค่อยเห็นนะ
ไม่เคยเห็นในชีวิตมาก่อน
เหรอ
โอเคเลย
เคยเจอแต่นกปลาหลอดอะ
ก็ได้เนาะ สังเกตเนาะแม่นแล้วเนาะ
นกปลาหลอดที่มันเป็นนกใบอ่อนมันจะโตมาเป็นนกปลาหลอดหัวโขน
ได้มาอีกหนึ่งชนิดครับกระเต็นหัวดำ
ขาสีอะไรอะ
ขามองไม่เห็นขามัน
สีขาเหรอ
ที่เราสำรวจผ่านมาก็จะมีแค่กระเต็นน้อยธรรมดานะฮะแล้วก็มีกระเต็นอกขาวนะฮะ แล้วก็ตอนนี้ได้กระเต็น หัวดำมาอีกหนึ่งชนิดครับ
นี่แค่แถบอกดำมั้งตะกี้ คู่นึง ไม่ใช่อกขาวน่าจะแถบอกดำ
โอ๊ย ลืมไปตรงนี้สีน้ำตรงนี้สีเหลือง ตรงนี้สีเหลือง
แล้วม้วนแล้วเนี่ยเริ่มม้วนแล้วเนี่ย เริ่มจะจับสีจับอะไรอย่าง
ตอนนี้ที่ชัดก็
ออกเหลืองออก
ได้อยู่มั้ง
ออกเหลืองส้ม
กระเต็น
ออกเหลืองส้มๆตรงเนี้ยออกเหลืองส้มๆตรงเนี้ยออกเหลืองส้ม
ๆใช่แล้วใช่ไหม
ไม่ใช่ออกเหลืองส้มๆนะ
ตรงไหน
ไม่ใช่ตรงท้อง
ว่าตรงไหน
ตรงนี้ แบบผ่านตรงเนี้ย
อ๋อ
เหลืองส้มๆ
สีนี้แหละสีนี้แหละ เมื่อกี้มันสะท้อนแสง
อ๋อมันสะท้อน
ใช่ใช่
สะท้อนแสง
สีมันออกน้ำเงินน้ำเงินเข้มๆ
จนแบบเขางงเลย ว่าเป็นไม้อะ
ตัวอะไรอย่างนกอย่างครับ
อยู่ในน้ำน่าจะเป็นไอ้เป็ด
ภาษาไงที่เราเขียนกันตะกี้ไง เราบอกว่าไม่ไม่นั่นน่ะ
เอ็นซ้ายแล้วขึ้นไปหน่อย
เริ่มสนุกกันแล้วครับเจอหลายชนิดมากครับมุมนี้
สังเกตว่ามันนิ่งไม่นิ่งอ๋อ แต่ว่าเขียนกันเป็นไม้เป็นไม้เลย ดูท่ามันเนาะ
โอ้โห
ดูท่า
ตัวจริงเลย
ไม้หรืออย่างแน่อ๋อ
โอ้นี่กระสาแน่นอนครับ
กระสา
แดง
ไปไหนแล้ว
อยู่ที่เดิมเหมือนไม้
อ๋ออยู่นี่โอกระสานะครับ
ทำเป็นสะพานโค้งเลย ถ้าสะพานโค้งเร็ว
หดนิดนิด
ไงงอคอมาแล้ว
นั่นน่ะ
นั่นไง
มันจ้องจะ
กระสาแดงครับ
เป็นอาหาร
กระสาแดงไง
นะคุณพ่อมันจ้อง
กระสาคอแดง
จะกินอะไรหรือเปล่า
นี่ครับโอ้คอมันยาวมาก
เนี่ยเราบอกเถียงกันเป็นไม้ที่ไหนได้กระสาแดงอ่ะเนี่ยมันอยู่ตรงนี้อ่ะ มันยังไม่ได้บินเลยที่เราดูอ่ะใช่ป่ะ
ใช่
นี่ฮะ
อยู่ด้าน
โอ้มันอยู่นิ่งมากจน
นึกว่าไม้แห้งอ่ะตะเกีย
เมื่อกี้นึกว่าไม้ <laughs> คุยกันว่าไม้
โหกันอยู่อ่ะ
บอกนะชาน มาดูไม้อีกทีชัดแล้วไม้
ไม่มันดิ้นได้อะ
ได้มันดิ้นได้แล้วมาเร็ว
นกเหรอ
มา
กระสาคอแดง
คอแดงเลย
ดู
เนี่ยจริง
ยืนอย่างกับไอ้ต้น
เนี่ยมันนิ่งมาก ยังนิ่งอยู่เลย
เมื่อกี้เถียงกันมารอบแล้ว
นิ่งเลย
เดี๋ยวให้อาดูก่อนแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึงให้อาเขา
มาหาเรายังด้วย แกกลม
มันนิ่งจนมันยังอยู่ที่เดิมอยู่อ่ะอยู่แถวนั้นอ่ะ
เออ
กระสาคอแดงอ่ะ
มัน
ดูได้โอเค มันน่าเชื่อไหมที่เราเถียงบอกเป็นไม้อ่ะ ที่ไหนมันไม่ใช่ไม้อ่ะนั่นกระสาจริงอ่ะ
แต่ตรงนู้นก็เป็นฝูงเป็ดอยู่ใช่ไหม
เป็นหางแหลมครับ
เป็ดหางแหลม
เห็นก้อนกลมๆอย่างเดียว เห็นแต่ก้อนกลมๆเห็นไหม
นี่เป็ด
อ๋อตอนนี้นะเห็นก้อนกลมๆถูกต้อง หลังมันแล้วตัวมันแล้วหัวมันก็หันมาทางเราปากมันหันมาทางเราดูยิ่งหนักกว่าเก่าเลยทีนี้ดูไม่ออกเลย
กลมๆ
เนี่ยตอนแรกนึกว่าไม้เนี่ยย้อนจะเอียกย้อนปากมันจะเอียก ที่เขาว่าเป็นไม้
นิ่งกิ๊บเลย
ที่ไหนได้โอ้โห
นะตอนนี้มันเปลี่ยนอริยาบถเป็นยังไงไหนดูมันหน่อยครับ
ใช่มาส่งในนี้เป็นก้อนกลมๆ
ไหน
เนี่ยเป็นก้อนกลมๆของจริง ของจริงเป็นก้อนกลมๆ ดูก้อนกลมๆนะ
ยังอยู่ป่ะ
อ๋อ นิ่งมากมันหันหน้ามาทางเรา
ไหนมาทางเราไม่หันปากเลยนะ
ปัญหามันตรงนี้แหละ
อ๋อหันละหันละหันปากมันละสีขาวๆ
หันหลังให้เราผู้ไทยก็ไม่ถอบหันน่ะ
นี่ครับ มันอยู่นิ่งมากครับและกลมกลืนไปกับ
จะดูเป็ด
ปากสีขาว
กลมกลืนไปกับ เขาเรียกว่าพวกผัก
เดียวหัวดำ
ที่ลอยน้ำโอเคโอ้โหคลิปนี้ได้มาอีกหลายชนิดเลย โอ้ ไม่ธรรมดาจริงๆครับหนองเล็งทรายของเรา
ผมนั่ง
ก็นี่ฮะ ถ้าใครได้ดูคลิปนี้นะโดยเฉพาะเป็นพี่น้องชาวอำเภอแม่ใจ โดยเฉพาะบ้านสันสลีนะเรามีของดีอยู่กับ บ้านเราแล้วนะเพราะฉะนั้นอยากจะ ให้ช่วยกัน อนุรักษ์นะฮะแล้วก็สนับสนุนประชาสัมพันธ์แล้วก็ช่วยกันดูแลนะฮะพื้นที่ตรงนี้ให้ มันมีความอุดมสมบูรณ์ เหมือนณปัจจุบันหรือว่าให้มากกว่านี้ เพิ่มมากขึ้นนะฮะเรามาช่วยๆกันครับผมแล้วก็เดี๋ยวในเรื่องของการพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวในการดูนกทางเขตอนุรักษ์สัตว์ป่าหนองเล็งทรายก็คงจะมี แผนการพัฒนาให้ ไปให้พัฒนาขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะฮะเพราะตอนนี้อุปกรณ์เราพร้อมแล้วก็บุคลากรเราเริ่มก็จะมีแนวร่วมเพิ่มมากขึ้น ก็เหลือแต่มาทำความเข้าใจกับ พ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอแม่ใจ โดยเฉพาะบ้านสันสลีที่ มีพื้นที่ ใกล้เคียงในจุดนี้เพื่อให้ช่วยกันสนับสนุนโครงการนี้ให้ประสบความสำเร็จ ให้จงได้นะฮะถ้ายังไงก็ติดตามกันเป็นระยะระยะครับผมสำหรับ G-Folk ก็คงจะเป็นสื่อในเรื่องของการช่วยประชาสัมพันธ์
มันติด
นะให้ทุกๆฝ่ายเห็นความสำคัญของการอนุรักษ์ธรรมชาติ โดยเฉพาะสัตว์ในหนองเลงทราย เช่นนกเป็นต้นนะครับผม
เอ็นไประเบิดสักวันจะจ่ายย้อน
นะ
เอ็นไปเตอหง
แล้วก็นกตัวนี้ครับเราเคยมาสำรวจแล้วเจอมัน เป็นซากแขวนอยู่ตอนนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิมครับ นี่ ติดกับดักของชาวบ้านแล้วก็บินไปติดอยู่ข้างบนนะฮะ นี่นะผลกระทบก็ต้องช่วยกันเป็นหูเป็นตาด้วยนะผม เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับว่าเราจะเจอนกอะไรเพิ่มอีกนะครับผม
เออเบ็ดกองมันกิน